Good Morning EVER Podcast เพราะทุกเช้าคือการเริ่มต้นใหม่ที่สวยงามเสมอ
สวัสดียามเช้ากับเพื่อนๆชาว Ever ทุกท่านค่ะ ก็กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ โบพัชิสาอัครพัฒนากุลค่ะ ก็เนื้อหาในวันนี้นะคะ ก็จะเป็นเนื้อหาเกี่ยวกับเทคนิคการเพิ่มพลังใจในการตั้งเป้าหมายต้นเดือน วันนี้ค่ะเข้าสู่เดือนกันยายนแล้วนะคะ ถือว่าเป็นไตรมาสท้ายปีแล้วทีเดียวนะคะ วันนี้โบเชื่อว่าเพื่อนๆหลายๆคนนะคะ ถ้าย้อนกลับไปเนี่ยเมื่อประมาณต้นปีนะคะ สองห้าหกสี่ เนี่ยหลายๆคนอาจจะมีการตั้งเป้าหมายในใจเนี่ยเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวใช่ไหมคะบางคนนะคะสามารถทำสำเร็จได้เนี่ยถือว่าโบดีใจด้วยมากๆเลยนะคะ แต่ถ้าใครรู้สึกว่ายังประสบความสำเร็จยังไม่ถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรืออาจจะยังพิชิตอะไรบางอย่างไม่ได้นะคะ โบเชื่อว่าถ้าวันนี้ค่ะ เรารู้เทคนิคนี้ก็อาจจะมีส่วนที่ช่วยเราได้นะคะ ซึ่งเนื้อหาในวันนี้ค่ะ โบว่าเป็นเนื้อหาที่เหมาะมากๆเลยค่ะ เกี่ยวกับการที่วันนี้นะคะ ถ้าสมมติในเดือนนี้เราตั้งเป้าหมายยังไงก็แล้วแต่นะคะ เราลองรู้เรื่องนี้ดูนะคะ เพราะเทคนิคนี้เขาเรียกว่าเป็นเทคนิคที่ย่อด้วยนะคะ ตัว ดับเบิลยู แอล แล้วก็ Triple A นั่นเองนะคะ เทคนิคค่ะมีอยู่ ห้า ข้อด้วยกันนะคะ ง่ายๆเลยนะคะ สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่ เราเนี่ยใช้ในการประเมินตัวเอง ถามตัวเอง แล้วก็ตอบตัวเองให้ได้นะคะซึ่งวันนี้โบเชื่อว่าถ้าวันนี้เราตอบตัวเองได้ เราประเมินตัวเองได้ค่ะ มันจะทำให้เรารู้นะว่าเดือนที่ผ่านมา ปีที่ผ่านมา หรือนะคะ เมื่อวานนะคะ สิ่งที่เราทำไป มีสิ่งไหนที่เราต้องแก้ไข มีสิ่งไหนที่เราต้องปรับปรุง มีสิ่งไหนที่เราทำดีแล้ว และเราสามารถนำมันไปต่อยอดได้นะคะ โอเค มาเลยดีกว่าค่ะว่าไอ้ห้าสิ่งนี้เนี่ยมันมีอะไรบ้างนะคะ เริ่มต้นด้วยตัวแรกค่ะ ตัว W นะคะ ก็ย่อมาจากคำว่า win นั่นเองนะคะ win คืออะไรล่ะ ก็คือความสำเร็จเนี่ยแหละค่ะ ไม่ว่าจะเป็นความสำเร็จที่เล็กหรือใหญ่นะคะ จะ small win หรือ big win ก็ได้นะ เราลองประเมินดูนะคะว่า เดือนที่ผ่านมาเนี่ย เรานะคะมีสิ่งไหนบ้างที่เราเนี่ยสามารถทำมันได้และประสบความสำเร็จนะ อาจจะไม่จำเป็นที่จะต้องเป็นเรื่องตำแหน่ง อาจจะไม่จำเป็นที่จะต้องเป็นเรื่องเข็มนะคะแต่วันนี้ค่ะ ถ้าเราเป็นคนหนึ่งเลยนะ ที่แบบเฮ้ยอยากมีรายได้เพิ่ม และเราสามารถทำกำไรขายปลีกได้ ไม่ว่าจะวันไหนก็แล้วแต่นะ ในเดือนที่ผ่านมา ในประมาณ สามสิบเอ็ด วันเนี่ย มีสักวันหนึ่งนะคะ ที่เราสามารถสร้างวินได้เนี่ย เราก็สามารถที่จะหยิบยกเรื่องนี้มาชื่นชมตัวเองได้นะ ถือว่าเป็น small win ของเรานะคะหรือวันนี้ถ้าเราตั้งเป้าอยากลดไขมัน อยากมีหุ่นที่ดีขึ้น อุ๊ย แล้วไขมันเราเนี่ยลดประมาณ สามถึงห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะ นี่ก็ถือเป็นวินของเราได้เช่นเดียวกันนะคะ ดังนั้นค่ะ หาชัยชนะของเราให้เจอนะ เพื่อเติมพลังใจให้กับตัวเองนั่นเองค่ะ มาสู่ตัวที่สองนะคะ ก็คือตัว L นั่นเอง L ย่อมาจาก learning นะคะ หมายความว่าเราเรียนรู้จากความผิดพลาดในอดีตยังไงบ้าง อ่ะ โบยกตัวอย่างเช่นนะคะ สมมติในเดือนที่ผ่านมาเนี่ย มีสิ่งไหนที่เราเนี่ย เฮ้ย ได้ทำผิดพลาดไป โบนะคะ ไม่อยากให้เราอะค่ะ นำเก็บมาเป็นแผลใจให้ตัวเองนะ ไม่อยากให้เราอะค่ะ นำเก็บมาตอกย้ำตัวเองว่า เอ้ย เราทำสิ่งนี้พลาดอะ แล้วเราเนี่ยเป็นคนที่ใช้ไม่ได้เลย แต่โบนะคะ อยากให้เรามองว่าสิ่งที่เราทำผิดพลาดไปอะค่ะ สิ่งสิ่งนั้นเนี่ย มันทำให้เราได้เรียนรู้อะไรบ้าง แล้วเราจะสามารถแก้ไขไม่ให้มันผิดพลาดซ้ำเดิมเนี่ยได้ยังไง โบเชื่อว่าในชีวิตคนเราอะค่ะ เราจะมีวันที่เราล้มค่ะ แต่วันนี้ค่ะ ทุกครั้งที่เราล้มเนี่ย เราลุกขึ้นท่าไหนคะ แล้วทุกครั้งที่เราล้มอะค่ะ เราลุกขึ้นเร็วกว่าเดิมหรือเปล่า โบอยากให้วันนี้นะคะ ทุกครั้งเวลาเราทำผิดพลาดอะไรก็แล้วแต่ค่ะ โบอยากให้มองว่าทุกความผิดพลาดอันนั้นนะคะ มันเกิดขึ้นเพื่อให้เราได้เรียนรู้อะไรจากมัน และเพื่อให้เราได้ลุกในท่าที่สวยขึ้นและเร็วขึ้นนั่นเองนะคะ ดังนั้นเราเรียนรู้จากความผิดพลาดอะไร จงยอมรับมันค่ะ แล้วก็แก้ไขมันนะคะ ไม่ให้ในอนาคตค่ะ เกิดข้อผิดพลาดนั้นอีกนะ โอเคค่ะ มาข้อที่สามค่ะ ก็คือ acknowledge นั่นเองนะคะ ก็คือสิ่งดีๆที่เราอยากจะทำ ณ ตอนนี้ เดือนนี้ หรือในอนาคตนั่นเอง เห็นไหม ที่ผ่านมาเราเรียนรู้จากข้อผิดพลาดละ ดังนั้นในเดือนนี้ค่ะ เราจะไม่พูดถึงข้อผิดพลาดนั้นๆนะ เพราะเราได้เรียนรู้จากมันละ แต่เราจะพูดถึงในเรื่องของปัจจุบันและอนาคตละค่ะเพื่อนๆว่าเราอยากจะเริ่มต้นทำอะไรต่อไปล่ะ แล้วสิ่งที่ทำเนี่ยจะต้องเป็นสิ่งดีๆนะ ที่จะทำให้ชีวิตเราไปต่อได้นะคะ โบยกตัวอย่างเช่น สมมุติเดือนนี้เป็นเดือนที่โอ้โห เราจะประกวด Ever Idol กันนะคะ เรานะคะอาจจะตั้งใจนะคะ ลองฟิตดูเพื่อเป็น Ever Idol ก็ได้นะ หรือสิ่งดีๆนะคะ เราอาจจะตั้งใจนะคะ ซื้อชุด Absolute Health นะคะ ไปให้ครอบครัวของเราก็ได้ หรือเราตั้งใจนะคะ จะทำเขาเรียกว่าเป็น Whole Challenge ก็ได้นะในกลุ่ม หรือเราตั้งใจจะทำให้ทีมงานเราเนี่ยมีรายได้เพิ่มนะคะ สิ่งต่างๆเหล่านี้นะคะ โบเชื่อว่าล้วนเป็นสิ่งที่ดีที่ทำให้ชีวิตเราขับเคลื่อนไปข้างหน้าหรือวันนี้ค่ะ ฉันตั้งใจจะเข้าซูมเรียนรู้ให้ได้ในทุกสัปดาห์ นี่ก็เป็นสิ่งดีๆค่ะ ที่บอกว่าวันนี้ถ้าเราเริ่มอยากจะทำเนี่ย โบพูดตรงๆนะ แค่เราคิดสิ่งดีๆนี่นะคะ มันก็ทำให้ชีวิตเราก้าวไปข้างหน้าแล้วนะคะ ดังนั้นเราลองคิดเลยค่ะ ว่าในเดือนนี้มันมีสิ่งอะไรล่ะที่เราอยากจะทำเพื่อต่อยอดให้มันดีขึ้นนั่นเองนะคะ อ่ะ มาสู่ตัว A นะคะ ที่สี่บ้างนะคะ ก็คือ appreciate ค่ะ ที่ผ่านมาค่ะ เราอยากขอบคุณอะไร เราอยากขอบคุณใคร เราอยากขอบคุณบทเรียนเรื่องไหน เราอยากขอบคุณในสิ่งที่เราเรียนรู้ที่ผ่านมาหรือการกระทำที่ผ่านมาค่ะ เราอยากขอบคุณมันยังไง อย่างที่โบบอกค่ะ วันนี้ทุกวันค่ะ เรามีเรื่องราวให้เราได้เรียนรู้ ทุกวันมันมีเรื่องราวที่ทำให้เราเนี่ยได้ไปสัมผัส ได้รับรู้ถึงข้อผิดพลาด เป็นสิ่งที่ทำให้เราได้เกิดกำลังใจอะไรบางอย่าง และสิ่งเหล่านั้นนะคะ โบเชื่อว่านะคะ มันให้อะไรเราเสมอๆเลย ดังนั้นค่ะ ไม่ว่าสิ่งไหนที่เกิดมาแล้วนะคะ โบอยากให้เรารู้สึก appreciate กับมัน รู้สึกขอบคุณมันค่ะ ต่อให้มันเป็นเรื่องที่แย่ เราก็ขอบคุณมันค่ะ ที่ทำให้เราเนี่ยเข้มแข็งจนผ่านมันไปได้ ถ้าสิ่งไหนเป็นสิ่งที่ดีค่ะ เราขอบคุณค่ะ เพราะสิ่งนั้นก็เปรียบเสมือนกำลังใจให้เรานั่นเอง วันนี้ถ้าเรานะคะ ไม่รู้ว่าเรานะคะ จะขอบคุณใครนะคะ เราอาจจะลองหันไปขอบคุณโค้ชของเราที่คอยอยู่เป็นที่ปรึกษาให้เรา ขอบคุณทีมงานนะ ที่ร่วมฟันฝ่าต่อสู้ไปกับเรา ขอบคุณคนรักของเราค่ะ ที่คอยอยู่เคียงข้างเรา ขอบคุณ user ของเราค่ะ ที่เชื่อใจไว้วางใจนะคะ ให้เราเป็นคนดูแล ขอบคุณครอบครัวที่อบอุ่นของเรา ขอบคุณสัตว์เลี้ยงของเราค่ะ ที่โอ้ทำตัวตลกๆให้ให้เรานะคะ ได้มีโอกาสคลายเครียด เห็นไหมคะว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันสามารถทำให้เรา appreciate ได้หมดเลยค่ะ และ A สุดท้ายค่ะ ก็คือ apologize นั่นเองนะคะ คือการขอโทษนั่นเอง สิ่งนี้นะคะ เราอยากขอโทษอะไรล่ะ ก็ขอโทษนะคะ ในสิ่งที่บางครั้งเราอาจจะได้ทำผิดพลาดไป ทั้งที่ตั้งใจหรือไม่ได้ตั้งใจ โบเชื่อนะคะ ว่าวันนี้ค่ะ ถ้าวันหนึ่งเราเป็นคนหนึ่งเลยค่ะ ที่เรานะคะ ได้ทำผิดพลาดอะไรบางอย่าง และเราได้พูดคำว่าขอโทษจากปากเราอ่ะ โบถือว่าเราเป็นคนที่ใช้ได้เลยนะ แต่ถ้าวันนี้ค่ะ เราเป็นคนหนึ่งเลยค่ะ ที่เราเนี่ยมีสติแล้วรู้ตัวทุกอย่างนะ แล้วเราเนี่ยก็รู้สึกเลยว่า เฮ้ย ถ้าสิ่งเนี้ยเรานะคะ ไปพูดกระทบใจใครบางคนจะโดยตั้งใจหรือไม่ตั้งใจน่ะ แต่เราขอโทษไว้ก่อนนะ โบพูดตรงๆนะคะ ว่ามันก็อาจจะสามารถที่จะพลิกฟื้นสถานการณ์นะคะ จากร้ายให้กลายเป็นดีได้นะคะ จงเป็นผู้นำค่ะ ที่นะคะ เขาเรียกว่าจะพูดคำว่าขอบคุณมากๆ แล้วก็ประหยัดคำขอโทษนะคะ แต่นะคะ ถ้าเราผิดจริงๆ เราก็ขอโทษนะคะ แต่การขอโทษในครั้งนี้ค่ะ เราจะขอโทษ และจากนั้นค่ะ เราจะไปต่อ โดยการที่เราจะปรับปรุง เปลี่ยนแปลง พัฒนาตัวเอง แก้ไขในสิ่งที่ผิดพลาด เพื่อที่เราจะได้ไม่ต้องพูดคำว่าขอโทษแบบซ้ำไปซ้ำมานะคะ ดังนั้นค่ะ โบเชื่อว่านะคะ ไอ้เทคนิค ห้า ข้อนี้ค่ะ มันจะสามารถทำให้เรานะ เราลองใช้เทคนิคนี้นะคะ ตั้งเป้าหมายดู ไม่จำเป็นนะคะ ที่จะต้องรอให้ต้นเดือน แล้วค่อยใช้เทคนิค ห้า ข้อนี้นะคะ เพื่อนๆ เราสามารถทำมันได้ในทุกๆวันเลยนะคะ ฝึกคุยกับตัวเองค่ะ ฝึกถามตัวเองค่ะ ฝึกตอบตัวเองให้ได้ค่ะ ใน ห้า ข้อนี้ โบเชื่อนะคะว่าวันนี้ถ้าเราทำสิ่งเหล่านี้บ่อยๆ จะทำให้เราสามารถประเมินตัวเองได้ค่ะ ว่าวันนี้เราทำสิ่งไหนดีแล้ว และเราจะต่อยอดมันได้ยังไงบ้าง หรือสิ่งนี้เรายังทำได้ไม่ดีนะ แล้วเราจะพัฒนามันไปสู่สิ่งที่ดีขึ้นได้ยังไงบ้างนะคะ ดังนั้นโบก็ฝากเอาไว้นะคะสำหรับเทคนิค ห้า ข้อนี้ และโบนะคะก็ขออวยพรนะคะ ให้ไตรมาสสุดท้ายของปีนี้นะคะ มีแต่สิ่งดีๆเกิดขึ้นกับเพื่อนๆทุกคนเลยนะคะ ก็ยังไงเป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนเลยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
Good Morning EVER Podcast เพราะทุกเช้าคือการเริ่มต้นใหม่ที่สวยงามเสมอ